สวัสดีครับผมนะสวัสดีเพื่อนนะครับผมช่างโต้งนะครับวันนี้เนาะเป็น งานซ่อมนะครับ ตัวลำโพง Marshall นะครับคือหลังๆนี้แบบว่าคืองานแบบแน่นมากนะครับเพราะว่าช่างประมาณว่าแบบเทพนะครับฝีมือดีนะครับคือแก้งานให้ลูกค้าได้แล้วก็ราคาไม่แพงครับราคาแบบว่ากันเองเอาแค่พออยู่ได้นะครับนะฮะนี่นะฮะตัวนี้เป็นลำโพง Marshall นะครับตัว Emberton นะครับ อาการก็คือ อาการยอดฮิตยิดฮอดยอดฮิตนะครับนี่นะอาการเวลาปิดเปิดเวลาเปิดดังๆเปิดเสียงดังๆแล้วมันมีเสียงช็อตนะครับแล้วก็เปิดไม่ติดเลยแล้วก็เปิดไม่ติด ดับแล้วเปิดไม่ติดโอเคนะครับนี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยไม่ใช่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจัดให้นะครับนี่นะฮะ step แรก นี่นะฮะเรา test ก่อนนะฮะ step แรก test ก่อน นะฮะโอเคนะครับ นี่นะการเบื้องต้นนะครับนี่นะครับช่องที่2นะครับนี่นะฮะช่องที่2นะครับ ดูลักษณะการชาร์จนะครับ มีการแบบกินกระแสแล้วก็ตัดนะครับนี่ฮะมีกิน1แอมป์แล้วก็ หายนะครับนี่เรียกว่าการชาร์จสวิงนะครับชาร์จและสวิงนะครับ อันนี้คือเครื่องพยายามจะชาร์จนะครับแต่ มีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับนี่นะฮะ ชาร์จสวิงนะครับชาร์จแล้วหยุดชาร์จแล้วหยุดแต่ว่าถ้าเราเสียบเนี่ยมันจะขึ้นที่นี่ปกตินะครับ ขึ้นที่ตัวเนี่ยตัวที่ตัวเครื่องนะปกตินะครับแต่เราจะไม่รู้เลยว่ามันชาร์จไม่เข้าเข้าหรือไม่เข้าเนาะเราต้องดูที่ตัววัดไฟเนาะวัดกระแสนะครับใช่ดีเดี๋ยวเราต้องเปิดดูก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆนะครับซูมใกล้ๆชัดๆ Connect นะครับ Bluetooth Emberton นะครับ Emberton 1นะตัวนี้ เอาจัดไปนะครับเชื่อมเพลงเดี๋ยวเบาก่อนเบาก่อน
ใจ
นี่นะฮะ
ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อ
ตัวนี้มีแบตอยู่ประมาณนี้นะครับ
ฉันรัก
เดี๋ยวเร่งนะครับผมเร่งกันนะ เอาเพลงมันหยุดเดี๋ยวเราเพลงดังๆ
สายลมผ่าน
เร่งแล้วนะฮะ
พาหัวใจเหน็บหนาว ทำ
โอเคนะครับชัดเจน โอเคนะครับผมนะฮะการนี้นะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ แกะหมดนะครับไม่สนเครื่องใคร โอเคนะครับผมนะฮะ ต่อ เก็บเป็นชิ้นเป็น เก็บเป็นระเบียบนะครับ โอเคครับผมนะฮะสำหรับตัวนี้เนาะเสร็จน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับประกอบเสร็จประกอบกลับก่อน นี่ก็คืออาการชาร์จไม่เข้าเนาะชาร์จแล้วก็แบบตัดชาร์จแล้วตัดชาร์จสวิงนะครับแล้วก็เปิดแล้วก็ช็อตดับนะครับ โอเคนะครับ กรอบเลยครับชัวร์ครับมั่นใจตัวนี้นะฮะ แต่เคสยางเรียบร้อยนะครับถ้าไม่ได้ก็ถ้าไม่จบก็เดี๋ยวแกะใหม่ ดู ดี อย่างนี้เกินใจ อะไรเอาไม่ได้ใส่นั่นไงครับมันลืมไขน็อตด้านบนนะฮะ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ สีขาวนะครับสวยนะครับตัวนี้ โอเค เสียบสายชาร์จนะครับ test ชาร์จก่อนเบื้องต้นนะครับ เสียบวิ่งนะครับ กระแสชาร์จนะครับ กระแสชาร์จนิ่งที่ 1.4 แอมป์นะครับโอเค 1.5 นะครับโอเคนะครับ ไม่สวิงนะครับนิ่งแล้วนะครับ โอเค นะครับลองเปิดเพลงนะครับ
ไปด้วย ไม่ได้ตั้งใจ ท่ามกลางผู้คน มากล้นในคืนหลอกลวง มีใจหนึ่ง
โอเคนะครับผมนะเรียบร้อยนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวปกติผมก็จะ ยืม test ประมาณวันหนึ่งนะครับ ลอง ใช้ให้แบตหมดก่อนนะครับ ให้ดับเลยแล้วก็ชาร์จให้เต็มนะครับ ชาร์จจนเต็มแล้วก็เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีอาการอะไรก็
เห็นว่าเธอเมื่อใครใคร
จะส่งกลับให้นะครับปิดเคสนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมนะครับ
ตามมาเอาใจ
ขอบคุณลูกค้านะครับที่จะส่งมาให้ผม
ใครทุกคนชอบเธอ
ซ่อมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
เขา